Guan Yu was defeated by Sima Yi's forces, and the tension of Jing province was relaxed.
กวนอูพ่ายแพ้ ต่อกองกำลังของ ซึมาอีแล้วความตึงเครียดในเกงจิ๋วก็ได้ผ่อน
Liu Bei blamed the death of Guan Yu on Wu
คลายลง เล่าปีเสียใจ กับการตายของกวนอูและได้ยกทัพไปที่อีเหลง
and led his army to Yiling. However, that battle had no great impact,
อย่างไรก็ตาม การต่อสู้ในครั้งนั้นไม่ได้
and the three-year war continued.
มีอุปสรรคอะไรมากนักและสงครามของสามก๊กก็ยังดำเนินต่อ ไป
Sima Yi again returned to the battle at Hanzhong.
สุมาอีได้กลับไปรบที่ฮั่นตงอีกครั้ง
Before long, armies were flooding out of the Shu capital of Chengdu.
ไม่นานกองกำลังได้ถูกน้ำท่วมจาก เมืองเฉินตู
If he could win here, Sima Yi would walk a step closer to realizing his dream.
ถ้าเขา สามารถเอาชนะศึกครั้งนี้ได้ สุมาอีจะเข้าใกล้ความฝันของ เขาและ
He was no longer the lonely hermit he once was.
เขาจะไม่ใช่ผู้ที่โดดเดี่ยวอีกต่อไป ใครละนี่ที่มา ขี่ม้าขาวมาเลยเว้ย สุมาอี ออกมาต้อนรับใช่ไหม
I welcome you to this distant country,
ข้าน้อย ยินดีต้อนรับนายท่านโจผี
Lord Cao Pi.
เอ้าโจผีนี่หว่าฮ่อ
Sima Yi,
ไหนขอดูหน้าหน่อยดิ
you have gained my father's trust.
สุมาอี เจ้า ได้รับความไว้วางใจจากท่านพ่อ
But how will you manage?
ของข้า
Hanzhong is turbulent, is it not?
เจ้าจะจัดการกับเรื่องนี้อย่างไร เมืองฮั่นตงกำลังปั่นป่วนใช่หรือไม่
It is indeed, but I strive to be guided by the will.
ถูกต้องแล้วขอรับ แต่ข้าได้รับคำแนะนำจากพ่อของท่านแล้ว
Yes, I see. You must polish every one of your talents, Sima Yi.
ใช่ ข้าเข้าใจ เจ้าต้องใช้ความ สามารถของทุกคนนะสุมาอี
In battle as well. When the chaos in my father's rule end, I will be depending on you to help me rule this country.
ให้พวกเขาเข้าร่วมด้วย เมื่อความวุ่นวาย และการปกครองของพ่อข้าได้สิ้นสุดลง ข้าอยากให้ท่านช่วยข้าในการปกครองแผ่นดินนี้
What arrogance.
อะไรมันคือความหยิ่งผยอง
I suppose the same thing might be said of me?
เจ้านินทาข้าอยู่หรือ
Aiding you to help
การที่ข้าให้ความช่วยเหลือเจ้าในการสร้าง
building the land.
ดินแดนใหม่
That'll be quite interesting.
มันน่าสนใจเลยทีเดียว
This fire that burns within
ไฟที่ลุกโชนใน กายข้ามันไม่สามารถ
has grown until I cannot stop it of my own will.
หยุดยั้ง ความตั้งใจของข้าได้อีกต่อไป สนามรบที่ 4 ของสุมาอี้ ดูภารกิจกันเลยนะขอรับ ยึดป้อม2ป้อมภายในระยะเวลา 15 นาที ภารกิจแรกนะ ภารกิจที่ 2 สังหารม้าเฉียว เตียวหุย และจูล่งภายใน 15 นาที โอ้โห มีแต่ตัวบิ๊กๆทั้งนั้น สังหารแม่ทัพ 10 คน แล้วก็สังหารศัตรูให้ได้ 500 คนภายในระยะเวลา 10 นาที ใครจะทำได้วะ สุมาอี้มันตี ไม่แรงนะขอรับ แม่ง ภารกิจที่2นี่โหโคตรยากเลย ตี 3 ทหารเสือนะขอรับ โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย เดี๋ยว ดูก่อนใครอยู่ตรงไหนมั่ง มาเชียว เดี๋ยวนะ จูล่งอ๋อ จูล่งอยู่ใกล้ๆ โอเค น่าจะได้อยู่นะขอรับ แต่ภารกิจที่ 3 ข้าน้อยไม่แน่ใจนะว่าจะทำผ่านไหม เราไปดูกันเลย สนามรบที่ 4 ของจิวยี่นะขอรับเล่นในระดับมาสเตอร์นะ ยังไม่มีระดับ Chaos นะขอรับ <laughs> มาเลยนะขอรับ ฮั่นตงหรือฮันจงอะไรก็ว่ากันไปนะครับเมืองนี้มาจูล่ง มาซี่ในเฮ่เร่งเครื่องไปเลยนะครับปล่อยอุกกาบาตลงมา ปึ๊บจูไปตีไปนะครับแน่จูไปตีไปจะโถโถโถ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย เสยเสยมีเสยโอ้เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวยันยืนยันปักกะเป่ายิงชุบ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 เข้าไปนะครับเฮ้จูล่งเพลงเดียวจบไหมเพลงเดียวจบไหมโอ้โหเพลงเดียวไม่น่าจบนะครับอ่ะเอ้ย ปัง เกือบตายเกือบตายอ่ะมาโอ้ยบล็อกบล็อกบล็อกทำไมจูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยจะทอทอเฮ้ยจูล่งมันก็จะโอ้ยจูล่งมันก็เก่งกันนี่ว่ามาเด้มาเด้อ่ะมา หนึ่งในฐานเสือของทัพโจกกนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวจูก่อนเดี๋ยว เอ้ยจูมาเก็บมูโซนะครับนี่ ตีมูโซตีมูโซไปเรื่อยๆเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยนี่แพรรี่ได้อ้โหปะทะกันเลยอะไรกันนี่ นี่ดันออกไป หลบก่อนเดี๋ยวจุก มาเซ่มูโซได้แล้วมาจูลงยันยันปากเรียบร้อยนะครับมาแม่ทัพตัวที่เหลือพวกมึงก็กระจอกแล้วมาตึกตึกตึกโดนเข้าไปเรียบร้อยไปอีกหนึ่งศพ โดนปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปังอ้าวติดน้ำแข็งเสร็จโจรเรียบร้อยนะครับกินฟรี เอาละมีแม่ทัพอีกไหมอ้าวหายหมดเลย เฮ้ยแม่ทัพหายหมดเลยนะขอรับตอนนี้เอาละต่อไปเดี๋ยวไปยึดป้อมทางด้านขวาก่อนนะขอรับ
Let them have the western fortress.
ลุยเลยลุยเลย
Be decided in the center.
ดูท่าแล้วน่าจะเป็นป้อมธนูนะ ไปกันเลยนะขอรับข้ามสะพานไป ข้ามมาแล้วไอ้ป้อมนี้เสร็จข้าแน่โดน ป้อมธนูจริงๆด้วยนะขอรับ15ตัว ตีเข้าไปนะครับ15ตัวไม่ใช่ปัญหาง่ายๆนะครับแต่มันก็ตายยากเหมือนกัน ตีเข้าไปนะครับแน่เฮ้ยพวกฐานติดดาบมาเผือกเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเหลือข้าขออีก9ตัว นี่สามเหลี่ยมโอ้โห ไม่ล้มนะขอรับมันติดสถานะมึนด้วยนะครับข้อแจ๋วเลยรู้งี้ชะท่านี้ตั้งนานแล้ว เหลืออีก3ตัว ตรงนี้1ตัวนะครับ นี่แน่โดนเข้าไปอีก2ตัวอีก2ตัวเดี๋ยวมารุมมาตุ้มโอ้โหตรงนี้กลุ่มใหญ่ โดนนั่นแหละ เรียบร้อยจบนะครับเอาละเป้านี้เป็นของเราแล้วนะขอรับ
Realizing my
ไปลุยกันต่อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูแม่ทัพ โอ้โหอยู่กันคนละทิศคนละทางเลยเว้ย มาเฉียวกับเตียวหุย โอ้โห ไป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 เตียวหุยมันอยู่ข้างบนนู่น เราต้องรีบขึ้นไปนะครับ part นี้จะกี่นาทีเนี่ย ฮะไปเรื่อยๆโอ้ยแม่ทัพตัวนี้ไม่สนใจแล้วนะขอรับไปกันเลยนู่น เล่นเตียวหุยดีกว่า มาเตียวหุย นั่นไงพูดถึงมันก็ออกมาเลยนะครับโอ้โหตัวนี้ตีแรงเป็นอันดับ2นะครับ <laughs> เจ้าพร้อมที่จะสู้กับข้าแล้วหรือโอ้โหโอ้โห มึงเย้ยขนาดนี้เลยเหรอเตียวหุย <laughs> แน่นอนจริงๆ cutscene นะครับ เข้ามาในช่องเขาแคบใช่ไหมฝ่ายจกก๊กนี่ข้าบัญชาการอยู่ในฐาน <laughs> มันได้เวลาแล้วสินะ ลงมือปฏิบัติการได้ ปล่อยก้อนหินลงมา เฮ้ยชิบหายแล้วพวกเรา ก้อนหินมันถล่มลงมา เฮ้ยไม่ไหวแล้ว กลับกันดีกว่า ไอ้พวกที่หนีไม่ทันก็ตายไปซะเรียบร้อยนะครับ มาเตียวหุยเตียวหุย นี่เนี่ยเปิดก่อนได้เปรียบโอ้โหมันจุกมันจุกเราก็ต้องจุกเหมือนกันเฮ้ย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 นี่แพรรี่ได้เป็นไงฮะมาดิมาดิมาดิ มา สู้ตายสู้ตายไม่มีหัวสิงก็สู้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  ไม่มีหัวสิงก็สู้ตายจุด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 เดี๋ยวใจเย็นๆโอ้โหหมูโซได้แล้วเดี๋ยว มาเตียวหุย มาเลย เฮ้ยอยู่นี่เองยันดินยัน ปักกระเป๋ายิงชุบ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 เพลงเดียวจบไหมจบไหมจบไหมเราจบกันไหม จบกันไหม จบไหมดูดิเฮ้ยจึกเฮ้ยไม่จบ ไม่จบ เสร็จมาเลยอย่างเงี้ยโอ้หนีโอ้ยเดี๋ยวโอ้ โอ้ย โอ้โหชุลมุนอุ้ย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 เดี๋ยวเฮ้อหายเหล้าเสร็จกูแล้วมึงยันยันปักกระเป๋ายิงชุบเน่เอายังไงเตียวโอ้โหเตียวหุยมันปล่อยมูโซพอดี นานเรียบร้อยเตียวหุยฮ่าแค่นี้แม่ทัพตัวที่เหลือก็อ่อนดอยแล้วนะครับโดน ปังเข้าไป เอา ติดน้ำแข็งตัวนึงเสร็จตีฟรีนะครับเฮ้ ป๊าบเรียบร้อยอ่ะมาไอตัวนั้นว่าไงจะหนีไปไหนเดี๋ยวเก็บชุดเกราะก่อนฮ่า เพิ่มพลังป้องกัน2เท่าเป็นระยะเวลา30วินาทีเอาแม่ทัพตัวนั้นหนีเว้ย อ่ะต่อไปมาเชียว เจ้ามาเชียวเจ้าอยู่ที่ไหนโอ้โห โอ้โห อยู่ไกลลิบเลยนะครับอยู่กันคนละทิศคนละทางเลยตรงนี้ หมั่นโถอ่ะกินมะ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไปกันต่อเลย ลงเขา แล้ว ไงต่อฮ่าฮ่า ฮ่าเจอโองเจอโอง ตีเข้าไปเฮ้ยตีผิดคางนี่โอ้โหเนื้อครับได้เนื้อติดกระดูกไอแม่ทัพตัวนี้นี่แหลมมายังไงนี่เสร็จกูละมึงมา นี่คือตีไม่โดน <laughs> เขินเลยเมื่อกี้เอาตีเข้าไปนั่นแหละโดนโดนโดนติดไฟด้วยเรียบร้อยนะขอรับเจ๊แม่ทัพตัวนี้ปราบง่ายมาก ไปกันต่อเลยนะขอรับโอ้โห9 นาทีแล้วเหรอเนี่ย กี่นาทีเนี่ย part เนี่ย ไม่สนไปเรื่อยๆนะครับ อ้อม ช่องเขาแคบไป เราปีเอายังไม่ตีเดี๋ยวต้องไปยึดป้อม ข้างล่าง ซ้ายสุด แจกันนะครับโอ้โหได้โชคดีจริงๆนะครับที่ได้แจกันมา
However,
ไปกันต่อไปกันต่อยึดป้อมก่อนแล้วค่อยไปตีม้าเฉียว ม้าเฉียว15 นาที ส่วนป้อมเนี่ย10 นาทีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ10 หรือ 15 นาทีนี่แหละจำไม่ได้ละค่าน้อยกลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ตีดีเปล่าตีดีเปล่าตีดีกว่ามาดิยันยืนยัน ปักกระเป๋ายิงชุบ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 นี่โดนโดนเรียบร้อยไอ้ตัวนี้ว่าไงไอ้ตัวนี้ว่าไงปั๊บปั๊บเฮ้ยปึ๊บปึ๊บ ปังกระเด็นมา จะไปไหนจะไปไหนฮะไม่ให้ไปไหนหรอกเว้ย มาเจ้าเป็นเหยื่อข้าแล้ว เฮ้ยมีจุกนั่นปะทะคารมนั่นก็ไม่ใช่ปัญหาฮ่าฮ่าโดนเข้าไปนะครับปั๊บเรียบร้อย เอาละ ได้อ่านมาวะ มาอ้าวมาอยู่นี่นี่เอง เดี๋ยวซี่เดี๋ยวซี่โอ้โหเดี๋ยว เฮ้ย จะลงไปตีม้าเฉียวเนี่ย ไปได้ไหมเนี่ยทางเนี้ย เอาไปไม่ได้ทางตันชี้หายแล้วท่านจอมยุทธเอาไงแล้วเนี่ยเอาประตูปิดอีกโอ้โห อะไรมันจะซวยขนาดนี้เดี๋ยว ตีประตู เอาหัวฉิงหัวฉิง ได้มาแล้วนะครับ มีหัวสิงก็อุ่นใจไปเปราะหนึ่ง ตีประตูเรียบร้อยประตูพังแล้วนะครับ ไปกันต่อเลยเอ้ยใครยิงธนูลงมาฝ่ายเราหรือฝ่ายมันฝ่ายมันนี่หว่า เอาละเอาละมาเชียวมาเชียวมาเชียวหือ โอ้เฮ้ยโอ้โห อ้อมเขาไกลเลยกูเอ้ย เฮ้ยอะไรกันนี่ อะไรกันนี่โอ้โหเฮ้ย ไป โอ้จะไปตีม้าเฉียวซะหน่อย ดันอ้อมไกลสินะขอรับต้องขึ้นบนและลงล่างนะขอรับอ่ะตรงนี้ ม้ากระโดดข้ามได้จริงๆด้วยเว้ย เอาล่ะมาเชียวมาเชียวตัวสุดท้ายแล้วใช่ไหมตัวสุดท้ายของ quest นะขอรับ1 ใน 5 ฐานเสือ อีก2ตัวมันเดี้ยงไปแล้วนะครับ <laughs> มาลุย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  อีกนิดใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว ข้ามสะพานไป ก็น่าจะถึงแล้วนะขอรับ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อ้าวเฮ้ยเอ้าข้ามสะพานไม่ได้เหรอ โดดลงสะพานไม่ได้เหรอเอ้า หลงทางเกมเมอร์ซะแล้ว เอ้าแล้วจะโดดลงตรงไหนเนี่ยตรงนี้เหรอ โดดได้เสร็จเลยเอาอย่างนี้ก็เอ้าม้าเฉียวเจอแล้วเจอแล้วมาฮะ มาสิเดี๋ยวขอเก็บมูโชบนหลังม้าก่อนลงแม่งเลยนี่หินโอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้เดี๋ยวม้าเฉียวโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ย ยันยืนยันปักกระเป๋ายิงชุบเอาโอ้โหจุกโอ้โหมันจุกจังหวะมันจุกผิดพลาดเกิดความผิดพลาดเล็กน้อยถึงปานกลางเอา เดี๋ยวเอ้ยเอาให้หมดหลอดก่อนเฮ้ยปังกระเด็น เดี๋ยวฟาร์มมูโซฟาร์มมูโซรีบฟาร์มรีบฟาร์ม เร็วเร็วเร็ว ด่วนๆเลยอย่างเงี้ยด่วนๆเฮ้ยหมาเฉียวมันก็ตีแรงนะครับเดี๋ยวเอ้ยชุลมุนชุลมุนชุลมุนใจเย็นๆสิเอ้ยเฮ้ยแต่มันจะตายแล้วนี่เฮ้ยมันจุกหนีเฮ้ยเดี๋ยวโดนลุมล้อมโดนลุมล้อมเดี๋ยว โอ้โหยังเล่นไม่เก่งเลยโอ้โหโดนกระจายกระจายโอ้โหโอ้ยติดไฟด้วยโอ้โหม้าเฉียวมึงใส่ท่ามูโซใส่กูใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นโอ้โหไอ้นี่ก็มูโซมาต่อเลยโอ้โหตายตายกูตายพาเนี้ยอ่ะยังได้อยู่อ่ะจุกจุกจุกตีจุกตีเดี๋ยว อ่ะมาตั้งลำได้ละมาโดนแส้ฟาดนี่โดน ปั๊บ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 โอ้โห กำลังติดคอมโบโอ้โถเอ้ยหลุดเลยโอ้โหตายตายกูตายกูตายเอาเรียบร้อยมาเฉียวโอ้ เดี๋ยวโอ้โหโอ้โหมาเฉียวตายไอ้พวกนี้มันก็ยังมีฤทธิ์อยู่โอ้โหเดี๋ยว โอ้ยตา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 ย ตายแล้วตายแล้วอ่ะมามูโซกูได้แล้วมายันยืนยันกาตกแล้วใช่ไหมเรียบร้อยเนี่ยกาตกเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาอีกหนึ่งตัวนะอีกหนึ่งตัวนะมาดิมาดิ มาอยู่ไหนอ้าว โอ้ยเชี่ยแม่งสองตัวนี่หว่า มาอุ้ยสามตัวโอ้โหในแผนที่แม่งมีสามตัวเฮ้ย นี่โดนโอ้โหเหลืองแล้วเหลืองแล้ว เหลืองแล้วเดี๋ยว ใจเย็น แดงแดงแดงหนีแล้วกูเดี๋ยวเอ้ยใจเย็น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 ใจเย็นเย็น โอ้โหสมบุกสมบันมาก part นี้ นี่มูโซได้แล้วโดนเอ้ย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 เดี๋ยว เหมือนจะเห็นไหเหล้านะครับไหเหล้าเดี๋ยวมูโซให้หมดหลอด มูโซให้หมดหลอดปัง เก็บไหเหล้า มาอุ่นใจไปได้ปอดนึงมาดิ แน่มาใกล้ๆปาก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 เข้าไป เอาว่าไงอุยเอียนอุยเอียนอุยเอียนไปไหน อุ้ยเอียน อุ้ยเอียนว่าไงเอาแล้วพลังทำไมเหลือแค่เนี้ยฮะโดนอะไรมาฮะเรียบร้อยนะครับอุ้ยเอียนจบ โอ้โห เหนื่อยมากเอาแม่ทัพตัวนี้เอายังไงยังไง ก็มาสินะขอรับยันยืนยันไปสิโดนปั๊บปั๊บเพลงเดียวจบไอ้พวกเนี้ย ง่ายๆปั๊บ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 เรียบร้อย เพลงเดียวจบจริงๆด้วยนะครับปังเข้าไปให้ เอาละเอาละ ฮะ แม่ทัพข้างบนเอาไงชาร์จก่อนเฮ้ยมันวิ่งมาหาเร็วเดี๋ยวเดี๋ยววิ่งมาให้ตีซะงั้นอ้าวฮู <laughs> มันวิ่งมาให้ตีซะงั้นอ่ะ เอาละต่อไปเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอยึดป้อมนี้ก่อน ขอกินไก่หน่อยขอกินไก่หน่อยป้อมนี้ขอกินไก่ขอข้ากินไก่หน่อยปากปากเข้าไป97ตัว96เฮ้ยปึ๊กปึ๊กปึ๊ก94 93ป๊าบ91เฮ้ยปังเข้าไป88ตัวมา ไปเรื่อยๆนะครับนี่ตีเข้าไปปาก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 ลด10 59ตัว56 54 53ยังได้อยู่ มาได้เรื่อยๆได้หัวสิงมาด้วยนะครับ ตีครบทุกๆ300ก็จะได้หัวสิงมา1อัน เหลือ5ตัว4ตัว3ตัว ได้อยู่ไปเรื่อยๆยันยันแม่งเลยนี่ตัวนี้ยังไงเนี่ยตัวใหญ่ฮะฮะ เรียบร้อยค่านี้เป็นของข้าแล้วเจ้าก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปไปไกลๆซะ <laughs> โอ้ ได้ เนื้อติดกระดูกมานะครับเอาละ ไปลุยกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวนะดูภารกิจ ภารกิจที่3ไม่สามารถทำได้แล้วนะครับไอ้เป้านี้ยังพอมีเวลาอยู่นี่จัดไปเลยนะขอรับ ส่วนภารกิจที่3ไม่ต้องไปพูดถึงแล้วนะขอรับสังหารไม่ได้500ตัว <laughs> ไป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  ทางนี้ไปได้ปะวะโอ้โหหน้าผา กลับทันทีเลยนะครับไปไม่ได้ โอ้โห16นาทีแล้วหรือเนี่ย part เนี่ยโอ้ทำไมมันนานจังขนาดนี้ โอ้แต่ไม่ใช่ปัญหานะครับไปเรื่อยๆ ฮะขึ้นข้างบนอะแม่ทัพแหลมอยู่ข้างล่างเอาว่าไงล่ะจ๊ะท่านจอมยุทธเน่เอายังไงช่างแม่งเถอะสนใจป้อมก่อนดีกว่าตอนเนี้ย เปลี่ยนใจนะครับต้องรีบเปลี่ยนใจ <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวภารกิจ ไม่สำเร็จนะครับภารกิจที่1มาตอนนี้120ตัว120ใช่ไหม ใจเย็นๆโดนเข้าไป มาตัวเลขลดลงเรื่อยๆโดนเข้าไปนะครับแน่โดนอ่ะ ยันยืนยันปักกระเป๋ายิงชุบ76 75 74 73 72ปังปังกระเด็น67ตัวโดนครับโดนอ่ะไอตัวนี้เอาว่าไงโอ้โหตัวใหญ่ตัวใหญ่มาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าบล็อกอย่าบล็อกอย่าบล็อกเสร็จกาแตกอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยอ่ะค่ายนี้เป็นของข้าแล้วเว้ยโอ้ยเดี๋ยว ดูซิให้อะไร โอ้โหไก่ตัวไก่ตัวมันให้ไก่ตัวแจ๋วเลยนะขอรับขึ้นเท่าไหร่ โอ้โหขึ้นเกือบเต็มหลอดแน่ ไปกันต่อ 70% ได้อยู่พลังเนี้ย เอากระโดดหนีกันหมดเลยกระโดดด้วยดีนั่นแหละมา ลุยลุยกันต่อ เอ้ยค่ายนี้ตีดีไหมเนี่ย อ่ะมันมีแม่ทัพอยู่นี่หว่า <laughs> โดนแน่ป๊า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 เรียบร้อยนะครับเสร็จไปอีกหนึ่งแม่ทัพ เอ้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปังโดนเอายังไงเนี่ยตัวเนี้ยนี่จุ๊บ กันทำไมเรียบร้อยนะครับค่ายนี้เป็นของเราแล้ว ฮ่าฮ่า มันให้อะไรมาเดี๋ยวขึ้นหลังม้าก่อน มัน เฮ้อ เนื้อติดกระดูกแจ๋ว เอาละพลัง 80% นะครับขอซัดพอเวียงอยู่ ไปกันเลยไปสังหารแม่ทัพใหญ่ของด่านนี้กันเลยนะครับ แหมตัวนี้แหละมาได้ไงเนี่ยมา ปะทะกันสักหน่อยเอาสิโอ้โหปะทะได้ปะทะจริงๆนะครับ <laughs> มันก็ไม่ใช่ปัญหา เอาดิมาดิโดน โดนนั่นแหละเพลงเดียวจบไหมจบไหมเอ้ยเอ้ยอย่ามาคัตักโอ้โหโดนตัวสกัด เรียบร้อย เฮ้ยมา ขึ้นมาและไปกันต่อเลย อยู่ทางขวาสุดนะครับแม่ทัพใหญ่ของฝ่ายศัตรูก็คือเล่าปีนั่นเอง เฮ้ยโอ่งนี้อะไรเนื้อติดกระดูก 95% ฮ่าพลังชีวิต เล่นในระดับมาสเตอร์ก็น่าจะพอไหวอยู่นะขอรับ อ่ะลุย ลุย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 โอ้โหเอ้ยเดี๋ยว เอ้ยไม่เอาก็ได้ไม่สนใจพวกมึงก็ได้ไอ้ห่าเอ้ยจะเก็บมูโซซะหน่อยแม่งตีตกจากหลังมาซะงั้นอ่ะอ้าวว่าไงล่ะ ท่านเล่าปี เรามาดวลวิทยายุทธกันสักหน่อยมาให้มา ฮ่าฮ่ามูโซคาเต็มแล้วมา มาเด้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้ยโดนโอ้ยโอ้ยโดนเดาะโดนเดาะยันยืนยัน ปักกระเป๋ายิงชุบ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 400ตัวเอาดิมามามาดิมาลุมมาตุ้มมาลุมมาตุ้มโอ้โหบอดเยอะมากบอดเยอะมากเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆเอ้ยปัง ปล่อยอุกกาบาตลงมาห้า เก็บมูโซเก็บมูโซฮะ เอาดิโอ้โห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  โอ้โหท่าเร่งเครื่องของสุมาอี้ไม่ค่อยน่าประทับใจเลยนะขอรับ เฮ้ยเห็นหัวชิงได้มาแล้วยันยืนยันปักกระเป๋ายิงชุบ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 เรียบร้อยแม่ทัพตัวนี้อ่ะต่อไป ต่อไปเราปีอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันของเบ้ง นี่ว่า
And I have gained much from it.
โอ้ โหเฮ้ยปังเข้าไป ก่อนปังเข้าไป
But you,
ก่อนมา
do you not tire having to conceal your ambition?
ของเบ้งก็ มาเน่โดนอุกกาบาตของข้าไปซะ
The mind shall
เฮ้ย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 อ้าวถ้าเร่งเครื่องของเบ้งคือไฟนี่ว่าเอาปะทะกับหินหน่อย เดี๋ยวใจเย็นๆโอ้โหแม่ทัพมารุมมาตุ้มมากเลย เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นได้มาแล้ว มายันยืนยันปักกะเป่ายิงชุบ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 เข้าไปจึ๊กจึ๊กเรียบร้อยมาของเบ้งของเบ้งโดนเรียบร้อยของเบ้งฮ่าคราวนี้ก็เหลือแต่เล่าปีเฮ้ยหัวชิงหัวชิงเก็บมาเลยแล้วก็ปล่อยเลยอุกกาบาตฮ่าฮ่ามาเซ่มาเซ่นะขอรับมาเราไปเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดเฮ้ยเล่นใหม่เล่นใหม่เล่นใหม่เอารอดเฮ้ยเฮ้ยรอดมาได้ไงเนี่ยโอ้โห น่าจะเป็นด้วยเพราะอิทธิฤทธิ์ของยันยืนยันนะครับรอดเฮ้ยรอดได้ไงวะ โอ้ยตกใจหมดเลยเดี๋ยวมาเอาละมูโซได้แล้วมาเล่าปี โดนเข้าไปยันยืนยันเอาดิเพลงเดียวจบไหมจบไหมจบไหมโอ้โหโอ้โหมาตื่นเต้นอะไรตอนท้ายเนี่ยเรียบร้อยโอ้โหเล่าปี อย่ามาเล่นอย่างนี้อีกนะโอ้โหนี่แค่ระดับมาสเตอร์นะเนี่ยโอ้โห ข้าแสวงหาอนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่าแม้ว่าพวกเจ้าจะล้อเลียนแต่เพื่ออนาคตข้าขอหนีไปก่อนเอาเฮ้ยนี่มันคำพูดคำเดิมของเราปีนี่หว่า
Easier than I imagined.
ฮะเหนือกว่าที่ข้าคาดการไว้ถึงเวลากลับบ้านแล้วเราได้รับชัยชนะแล้ว จบสักทีสำหรับด่านนี้โอ้โห23 นาทีโอ้โหเป็น part ที่ยาวมากเลยนะเนี่ยโอ้ภารกิจ 1-2 ทำสำเร็จแต่ภารกิจที่ 3ทำไม่สำเร็จนะขอรับ อาวุธ76ตัดทิ้งไปเลย82โอ้82อันนี้87ว่ะ เอาแทนดีไหม เอาแทนนี่แล้วกัน82อันนี้ตัดทิ้งไปเลยนะครับ มาไม่ได้อัพเหมือนเดิม ฮะ โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเอาละ อ้าวเปิดล็อกมาเฉียวมาด้วยแล้วเนี่ยเล่นในโหมด free mode กับ challenge mode ไม่มีโหมดเนื้อเรื่องเหรอสำหรับมาเฉียวเนี่ยอ่ะช่างมันเถอะ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับลืม สวัสดีนะครับท่านจอมยุทธทั้งหลายอย่าลืมชมคลิปต่อไปกันด้วยนะครับโอเย ลืมพูดคำว่าหวัดดีโอ้โหจบเลยอย่างนี้